ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สับพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้พามาติดตามครับ คนหนุ่มนะครับกำลัง มุงสังกะสีอยู่นะครับ หลังจาก เพิ่นได้ ทำโค้งไว้นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลามุ่งแล้วนะครับ ครับได้เวลามุ่งแล้ว นะครับ
โอ้ยากหลายเขาจะได้มุ่ง
สถานที่ อืมเพิ่นมายากนะครับ อืม
หลายงาน งานหลาย
งานเพิ่นหลายนะครับ เป็นสร้าง
ได้ได้ได้เอา
อืม นะครับท่านผู้ชมครับ อืม เออครับ มุ่งแล้วนะครับมุ่งแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ผมก็ติดตามนะครับ เริ่มตั้งแต่ วางแผนให้เพิ่นนะครับ จากเนื้อที่สามไร่นะครับ วางแผนให้เพิ่นได้ ขุดสระนะครับเอาดินขึ้นมาถมนะครับ ถมแล้วเพิ่นก็ได้มา ไปหาไม้มาครับไม้บ่มีหรอกครับเป็น ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ นี่ครับ เป็นเสาไม้ไผ่ที่คลิปก่อนผมได้ ถ่ายลงไปให้เบิ้งแล้วนะครับคลิปก่อนนะครับ เพิ่นได้มาเห็นแล้วครับคนหนุ่มนะครับ อืม นี่มามุ่งให้เบิ้งนะครับ เป็นคนสู่ชีวิตนะครับ นี่สถานที่ นี่ครับ มันก็เลยขึ้นไปมุ่ง นะครับ คอกไม้ไผ่นะครับซึ่ง เป็นคอกบ้านๆนะครับมันว่าเฮ็ดตามเฮ็ดตามเฮามีนะครับ ทำตามเฮามีนะครับเฮามีอันใดเฮาก็ทำอันนั้นนะครับ
ตามงบไปก่อน ตามงบไปก่อนงบบ่ทันหลาย
เออเฮ็ด เพิ่นว่าความประทันหลายนะครับเพิ่นจะค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ
บ่ทันหลาย
งบประทันหลายครับท่านผู้ชมครับ มางบประทันหลาย อืม มุ่งนะครับกำลังมุ่งอยู่ บางคนก็ เออนี่ครับ กำลังมุ่ง ทั้ง กว้างก็ เกือบ แปดเมตรนะครับ ข้างยาวก็ประมาณอยู่ สิบสี่สิบห้าเมตรแหละครับรวมแล้วนะครับ สังกะสีก็ ใส่หลายนะครับเพิ่นเอาสังกะสีมาต่อเป็นสองช่วงนะครับนี่ครับ เป็นสังกะสีสองช่วงนะครับ เป็นสิบฟุตนะครับ สิบฟุตมาต่อกับหกฟุตนะครับ เป็นสองล็อกสองช่วงนะครับ อืม นี่ครับเริ่มสิ มุ่งไก่สิเครื่องแล้วละครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคอกไม้ไผ่นะครับ เป็นคอกไม้ไผ่ ครับ ของคนทุนหน่อยนะครับ อืม ผมก็ได้ไปสอบถามนะครับว่า อ่า พ่อเพิ่นมี งบมีทุนนะครับ มีงบมีทุนเพิ่นสิมาเปลี่ยนมาเพิ่มนะครับ เพิ่มคือต้องมาเพิ่มเสานะครับโครงสร้างเขาดีแล้วนะครับ ก็จะได้หาเสาปูนนะครับ อาจจะเป็นเสาปูนหรือว่าเสาเหล็กนะครับ มาเสริมด้านในนะครับนี่ครับ อนาคตนะครับ อันนี้พูดถึงอนาคตนะครับเพิ่น อืมพูดถึงอนาคต เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีทุนนะครับ ใจเอานะครับ เพิ่นก็เร่งเร่งทำนะครับ เพราะว่า อ่า ก็จะได้ นำงัวเข้ามาเลยนะครับ เพิ่นวางแผนให้มันสินำงัวเข้ามาเลยนะครับ อืมสองห้องนะครับ งัวสองโคมสองห้องนะครับ ห้องละโคม นะครับ เป็นห้องละโคมนะครับสาย ต้องเร่งนะครับ ช่วงนี้ต้องเร่งนะครับ อืม ทำคนเดียวนะครับไม่ได้มีคนทำซอยนะครับ นี่สร้าง ครับ ผมถึงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ทำคนเดียวเฮ็ดคู่เดียวนะครับ แล่นขึ้นแล่นลงนะครับ นี่คือทำโดยใจรักนะครับ อืมนี่ครับ พี่น้องอาจจะบ่เชื่อนะครับ นี่ครับทำคนเดียว เอาสังกะสี มาต่อกันมุ่งต่อกันนะครับ อืม นี่ครับ อืม ของไม้ไผ่ครับ นี่ครับไม้ไผ่ ครับไม้ไผ่เฮ้านะครับ ของคนหนุ่ม เพิ่นบอกว่า โอ้ พ่อแม่เคย พาเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยนะครับจำความได้ตั้งอยู่ป สองปสามนะครับเพิ่นก็เลยนำ มา สู่ชีวิตเพิ่นนะครับช่วงเพิ่นมีอายุเป็นหนุ่มนะครับ อืม พัฒนา สวยงามนะครับ อืม มันขึ้นไปตีคนเดียวนะครับ มีคนซอยนะครับ ซอยเลยนะครับตีคนเดียว นะครับ อืม นะครับพี่น้องก็ชมหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ รับชมเอานะครับ คนเดียวนะครับ อืม มาด้วยใจรักนะครับ อืม แล่นขึ้นแล่นลงนะครับ ดินมาท่านอยู่โตดอกครับท่านผู้ชมครับดินมาท่านยังมาท่านอยู่โตนะครับ
เป็นไม่อยู่
อืม มันเป็นดินถมนะครับดินไม้ดิน
ไม่ไม่อยู่
อืม
ใหม่ๆ
เอาเร่งเขา อืม ก้อนแดดสิฮ้อนนะครับ เดี๋ยวก็แดดมานะก็ฮ้อนเลยนะครับ อืม ก้อนแดดสิฮ้อนก้อนแดดสิมา อืม อืม ทำคนเดียว ไม่ต้องมีตัวซอยหรอกครับ นี่ครับหกฟุตนะครับ เอามาต่อนะครับเอามาต่อหกฟุต อีกมือสองมือนะครับเพิ่นได้เลิกแล้วครับเพิ่นก็จะได้ นำงัวเข้ามานะครับ ว่า ก็จะได้มาเริ่มมา เอ่อนำงัวเข้ามาแล้วก็จะได้มาเตรียมนะครับมาไถนะครับเตรียมปลูกหญ้าไว้นะครับ อีกสามงานนะครับร่วมกับ คอกงัวกับสาเนี่ยเป็นงานงานหนึ่งนะครับร่วมเลยเป็นไรหนึ่งนะครับ เป็นไรหนึ่งพอดีต้องเตรียมหญ้าไว้นะครับจะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ เดือนกุมภานะครับ เป็นเดือนกุมภาไปปลายเดือนแล้วครับ เป็นไปปลายเดือนแล้ว อืม เอาตั้งดีๆอืมเห็นไหมท่านผู้ชมครับ อืม มันมีคนจับซอยนะครับต้อง เดินขึ้นเล่นลงนะครับ อืม
เก่ง
นี่นะครับ ผมถึงว่าคนหนุ่มสู้ชีวิตนะครับ จากคอกไม้ไผ่นะครับ ที่มัน ห่างไป โดนหรือว่านานนะครับเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีทุนนะครับ เพิ่นยังบ่มีทุนเพิ่นได้ทุนเพิ่นก็ไปซื้อสังกะสีมามุง นะครับเออ นะครับ เพราะเพิ่นมีทุนแล้วเพิ่นก็ได้ไปซื้อสังกะสีมามุง ครับ เพิ่นว่ายังบ่พอดอกครับยังบ่พอเพราะว่าทุนเบิดนะครับ เพิ่นก็สิไปหา มาอีกนะครับเพราะว่ามุงไปก่อน เพราะว่า มุ่งตามงบมุ่งตามทุนนะครับงบหน่อยก็มุ่งไปก่อนครับยังบ่เสร็จหรอกครับ ก็สิเหลืออีกอยู่ประมาณ ห้องนึงแหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ของคนทุนหน่อยนะครับ ซึ่งทำด้วยใจรักนะครับ เพิ่นบอกว่าทำด้วยใจรัก อืม นี่ครับทำด้วยใจรัก พวกบ้านๆนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอ่าผมก็ต้องมาถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เริ่มขุดสระ เริ่มหาไม้ไผ่เริ่มมามุงนะครับ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกไม่นานนะครับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ